โอ้ยขอบคุณค่ะพี่ติ๊ก ขอบคุณหนึ่งแดงจากพี่ติ๊กด้วยสี่สิบสองแดง มันเลยฉุบสีเซอร์โอ้ ขอบคุณพี่น้องคนเล็กด้วยนะคะ โอ้คืนนี้รอดูน้องยี่หวา ออกไปกับยายคอย พี่นิวสวัสดีค่ะ อีกแปดแดงอีกแปดแดงทุกคน รอบแรกอย่างน้อยได้ได้ห้าสิบแดงเนาะได้ห้าสิบแดงก็ยังดี เดี๋ยวว่างแล้วก็พายี่หวามา ไลฟ์อีกรอบหนึ่ง มันเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่อุ้ย ตุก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 ตุง ตุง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 ติ้ง ติ้ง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 ตุง สวัสดีค่ะพี่นัชนาน ลุงแนทถึงแล้ว ลุงแนท ลุงเจมส์ ใช่ขอบึ้มบึ้มเลยรอบสองแต่รอบนี้ค่ะอีกแปดแดงนะพี่มาลีสวัสดีค่ะ ก็พักบ้างค่ะพี่พักอยู่ แต่ก็ต้องชู้ชู้ก่อน คุณแม่ยังมีแรงอยู่ก็ต้องรีบชู้ก่อน วันนี้แสดงที่ลพบุรีค่ะ มันเป็นกำลังใจให้หลานสาวได้เด้อเราเจองานย่าโมได้เลยค่ะพี่สี่เมษา ส่งกำลังใจให้น้องยี่หวาได้นะจ๊ะ ป้าจุ๋มไปไหนเนี่ยป้าจุ๋มอะ พี่กมลไปไหนเนี่ย วันนี้เรียกพี่โอเล่มาด้วยนะ
เสียอารมณ์
สวัสดีคุณลุงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่อีกสามเดือน <laughs> ออกมาให้ลุงนุแกล้งหรือออกมาจัดการลุงนุ น้าดิต้องน้า นุเป็นน้องขวัญนะ ออกมาให้นุแกล้งไง ทำใจแล้วว่ายี่หว่าต้องโดนแท้ๆไม่แน่นะอาจจะสะออนหลานก็ได้ใครจะไปรู้ แม่ สวัสดีทุกคนนะคะ ถ้าเป็นคณะที่บ้านน่ะขวัญต้องไปอยู่แล้วค่ะพี่ แต่ถ้าเป็นแบบว่าเออถ้าตรงกันกับบ้านบารมีอย่างเงี้ยขวัญก็ต้องไปคณะที่บ้าน โอ้โหวันนี้แม่ไหมใส่เสื้อสีแสบตามาก พี่เอ็มสวัสดีค่ะสามโมงวันนี้เล่นน้ำค้างค่ะ